และเราก็เอาเสียงขี้นี้ไปทำเป็น Serum อีกตัวนะครับ คือแม่งเป็นขี้ที่โคตรเท่ คลิปที่แล้วนะครับก็อาจจะได้เห็นแล้วว่าพวกเราไปทำอะไรกันมาบ้าง เราก็ไปในโรงเรียนที่เราเรียนอยู่เนี่ยแหละ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเพิ่งรู้นะว่าผมก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน ยังไม่ขึ้นมหาลัยเลยด้วยซ้ำนะ คือคราวที่แล้วเนี่ยเราไปเก็บเสียงมาใช่ไหมก็นึกภาพดิเสียงเราได้มาแบบเยอะมากเลยทั้งโรงเรียนเลย ตั้งแต่เสียงลูกตะกร้อ เสียงครู เสียงเพื่อนเต็มไปหมดระนาดอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บพอเราได้เสียงมาเนี่ยเราก็จะเอามาทำเป็นเพลงนะ อย่างตามที่คลิปที่แล้วเราได้บอกไป วันนี้วัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะ เราจะมาหาเสียงภายในโรงเรียนกันว่ามันมีอะไรที่มันน่าจะเอาไปทำเป็น music กันได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ รีบกดไปดูก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเสร็จหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาบอกถึง process หรือว่าวิธีการทั้งหมดที่นำมาใช้ให้มันได้เพลงออกมา และก็คลิปนี้ก็มี เอ็ม วี ด้วย ซึ่งถ่ายกันเองเล่นกันเอง อยู่ส่วนไหนของคลิปเนี่ยก็คงไม่อยากบอกนะครับ ก็ถ้าใครกด skip นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกตำรวจมาหน้าบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ อันนี้คือเสียงระนาดที่เราไปอัดมา เราได้ระนาดมาเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะ เราแค่จูนให้มันตรงแล้วเราก็นำไปเขียนเป็น มิดี้นั่นเอง มันให้ความเป็นไทยมากๆ ซึ่งผมก็ชอบความเป็นไทยอยู่แล้วนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเบส ซึ่งที่ผมบอกไว้แล้วทุกคลิปเราจะต้องมี bass in your face bro bass ก็มี sub bass ใครที่ยังไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ ไปหยิบหูฟังของคุณมาเดี๋ยวนี้ ไปหยิบมายังฮะไปหยิบมายังไปหยิบมายัง ไปหยิบมาแล้วใช่ไหม และเสียงต่อไปนะครับที่สุดยอดมากๆก็คือเสียงที่ไอ้นนท์มัน ใครกินข้าวอยู่ขออภัยนะจ๊ะ เรานำเสียงนั้นนะครับมาเข้าโปรแกรม Serum ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมถนัดที่สุดแล้วนั่นก็คือ Serum Serum แล้วก็ Serum นะครับ มันเลยออกมาเป็น และเราก็เอาเสียงขี้นี้ไปทำเป็น Serum อีกตัวนะครับ คือแม่งเป็นขี้ที่โคตรเท่ แค่นั้นไม่พอนะ คือคุณต้องเข้าใจเพราะว่าตัวเพลงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะต้องแบบมีความเป็นจุดสนใจ ผมก็เลยเอาเสียง lead ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเอามาใช้สำหรับตัวเพลง เราก็ยังมี pluck นะครับทำให้เรารู้สึกแบบปอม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 สั้นๆนะครับ แต่ว่ามันจะมี texture บางอย่าง แต่คราวนี้มาเจอ pluck ของจริงนะครับ ที่ผมเอามาจากเครื่องสแกนบัตรนะครับ อยาก insert ภาพตรงไหน insert ดีกว่า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เราก็แค่นำเสียงสแกนบัตรเนี่ยมาใส่ไว้ใน sampler นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปเราจะเห็นว่ามันเป็นส่วนเล็กๆนะครับ ที่ผมนำมาใช้ มันจะ loop ไปเรื่อยๆนะ คัดย่านที่เราต้องการ ผมต้องมีออเคสตราทุกเพลงอยู่แล้วทุกคนน่าจะพอรู้อยู่แล้ว ขาดไม่ได้เลยคือ Super Saw นะครับ แล้วก็มีพวก sample ดนตรีไทยนะครับ เสียงตะกร้อนะครับผม อันนี้อยากนำเสนอมากเสียงตะกร้อที่เราไปอัดมาจากคราวที่แล้ว
เฮ้ย อยากเล่นตะกร้อว่ะ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อันเนี้ยมันทำได้ยังไงทำไมมันกลายเป็น hi-hat จากตะกร้ออะตะกร้อปกติแบบนี้ ผมมาทำเป็น hi-hat โดยการคัดย่านให้มันเหลือแค่ย่านสูงนะครับ มันก็เลยฟังแล้วเป็น hi-hat แค่นั้นเอง อันนี้เด็ดมากนะครับ เสียงครู
รักนะ เบน
ไม่ได้ปรับอะไรนะเนี่ย ปรับน้อยมากนะ ปรับแค่ mix เฉยๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น vocoder จาก ableton นะครับ ให้มันเป็นเสียงเขาพูดนะ แต่ว่าเอามาใส่ให้มันแบบมีคีย์ เราก็เลยปนกันสองอัน
รักนะเบน
อ่ะมันก็จะดูแบบมีความเพราะขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะ เสียงสาวสวยของเรานะครับ โซ ก็อย่าลืมไปดูนะครับ คลิปนอนน้อยก็จะถึงหมื่นวิวแล้วเอาให้มันถึงสักทีขอร้องอ่ะ ก็ไปอัดเสียงเขาพูดมา ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ
ชีสเค้กอะอาจจะเป็นขนม
ทำไมมันแตกนะ ก็เลยแบบทำไงดีวะ แต่ว่ามันต้องเอามาใช้อ่ะ ก็เลยเอาเสียงแตกอะไรมาทำให้มันมีเสน่ห์โดยการลด pitch ลงมา แล้วก็ทำให้มันมี texture ที่ดูเป็น robot มากขึ้น มันก็เลยดูเข้ากับกับตัวเพลงขึ้นมา มันจะเป็นอย่างนี้โอเค คราวนี้มาสู่หมวดกลองกันบ้างนะ บาสเกตบอล ผมเอามาใช้ในท่อนนี้ครับ เอาไว้ใช้เป็นท่อนส่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เสียงนี้เด็ดมากๆนะครับ นั่นก็คือเสียง นั่นก็คือเสียง ขาดเสียงไปไม่ได้จริงๆนะ ขอโทษทีมึงโดนตบหลายรอบแล้ว ท้ายแล้วผมเอามาแปลงแล้วมันกลายเป็น snare ที่โคตรจะเจ๋งเลย ลองฟังดู คือได้ยินก็รู้แล้วว่าพวกกูแม่งรุนแรงขนาดไหน <laughs> ขออภัย โอเค เดี๋ยวเราไปดูมิวสิกวิดีโอกันเลยดีกว่าครับผม ไป
รักนะเบน
โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ดูมิวสิกวิดีโอไปแล้วนะครับ แล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับ หรือไม่ชอบก็ตาม กดไลค์และกด Subscribe ให้หน้าจอแตกไปเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผม ผมอยากอ่านมากๆจริงๆนะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ แล้วก็กดไลค์ทุกไลค์เนี่ยมันให้พลังกับผมมากเลยที่จะทำคลิป ใครที่อยากรู้ความรู้ต่างๆ หรืออะไร request มาได้นะครับ ถ้าผมมองว่ามันน่าทำก็จะเอาไปทำให้เนาะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้กดข้ามก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกไปกับโลกแห่งเสียงเพลงครับผม สวัสดีครับ